จันทร์เจ้าเล่าเรื่องสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนมะเขือพวง จิ๋วแต่แจ๋ว มะเขือพวงนะคะ เป็นลูกเล็กๆ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ ทุกท่านเนี่ยเวลาทานมะเขือพวงก็จะพบบ่อยๆใช่ไหมคะ ในเมนูของน้ำพริก และมักจะพบในเมนูของอาหารอร่อยๆนะคะ แต่ละเมนูค่ะ วันนี้เรามาดูประโยชน์สุดยอดกันเลยเลยค่ะ ว่าในมะเขือพวงลูกเล็กๆ มีอะไรกันบ้างนี่ค่ะ ต้นสดๆในไร่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ ต้นมะเขือพวง หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม น่าสนุกไหมคะ เรามาดูถึงประโยชน์ดีๆของมะเขือพวงกันค่ะ มะเขือพวงมีสารแพคทินนะคะ ที่ช่วยดูดซับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ไขมันในเลือด และก็โรคคอเลสเตอรอลสูงนะคะ และสรรพคุณดีๆ คือในผลจะช่วยแก้ไอ ขับเสมหะค่ะ และมีสารอาหารมากมายที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก เส้นใยอาหารสูงนะคะ ซึ่งมะเขือพวงเนี่ยช่วยในระบบขับถ่ายได้ง่าย ขับถ่ายดีขึ้น ช่วยผู้ที่มีอาการท้องผูกบ่อยๆนะคะ ฉะนั้นใครพบเมนูอาหารที่มีมะเขือพวงก็ต่อไปนี้อย่าเขี่ยทิ้งนะคะ ทานมะเขือพวงกันเยอะๆค่ะ เพราะในมะเขือพวงนะคะ มีเส้นใยอาหารนะคะ สูงค่ะ และมีเส้นใยอาหารแบบละลายในน้ำได้นะคะ มะเขือพวงนั้นส่งผลดีต่อสุขภาพของเรามากๆจริงๆล่ะค่ะ และยังส่งผลดีต่อระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยควรกินเจ้ามะเขือพวงนี้เลยแหละนะคะ แต่การรับประทานทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การรับประทานก็ควรรับประทานแต่พอเหมาะพอดีด้วยนะคะ ถ้าพบเจ้ามะเขือพวงต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งเขี่ยทิ้งแล้วนะคะคุณผู้ชม และยังเป็นผลดีต่อโรคไตด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเลือดของเราก็จะไม่ข้นมาก ทำให้ไตของเรานั้นไม่ทำงานหนักมากเกินไป สารเพคตินช่วยดูดซับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายนะคะ ซึ่งถ้าไขมันส่วนเกินเนี่ย สะสมในร่างกายเรามากแน่นอนนะคะคุณผู้ชม มันย่อมส่งผลไม่ดีกับร่างกายของเรามากๆ ทำให้เราเป็นโรคภัยได้ง่าย ฉะนั้นถ้าเรามีพืชสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะที่ดีต่อสุขภาพ เราพบแล้วเห็นแล้วเราก็รับประทานกันเลยนะคะ และในเจ้ามะเขือพวงลูกเล็กนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ลดการเกิดมะเร็งได้ ช่วยป้องกันการเสื่อมนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ให้กับเรา ข้อนี้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะ ลูกของมะเขือพวงเนี่ย ยังสามารถที่จะนำมาทำชาได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นคอชาแล้วชอบดื่มชาเนี่ย แนะนำได้เลยนะคะว่าให้นำมะเขือพวงไปล้างแล้วก็นำไปคั่วนะคะ ให้ร้อนๆ พอคั่วพอเหลืองๆ แล้วก็นำมาทุบ ทุบเสร็จแล้วก็นำมะเขือพวงนั้นไปต้มค่ะ สามารถนำมากรองแล้วดื่มน้ำเป็นน้ำชามะเขือพวง โอ้โห ดีมากๆนะคะ เจ้ามะเขือพวงเนี่ยมีประโยชน์อะไรมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของการเอ่อขับเสมหะนะคะ แก้ไอก็ดีค่ะ ดังนั้นฟังแบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปทานมะเขือพวงนะคะ แล้วมีใครบ้างคะที่ตอนนี้กำลังขับถ่ายยากๆ เรื่องขับถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกับสุขกับสุขภาพจริงๆนะคะ เกิดกับใครแล้วก็สร้างปัญหาสร้างความรำคาญใจนะคะ ฉะนั้นเราก็จะไม่ปล่อยให้ระบบขับถ่ายของเรามีปัญหานะคะ ให้ทานพืชสมุนไพรที่ดีกับระบบลำไส้ของเราอย่างเช่นเจ้ามะเขือพวงนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยขับถ่ายง่าย ขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้นด้วยท้องไม่ผูกนะคะ แล้วก็ลดไขมันในเลือด ลดน้ำตาลในเลือด ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ ใครที่ไม่ชอบรสชาติของมะเขือพวงจากนี้ไปเนี่ย เราลองมาทานมะเขือพวงโดยเฉพาะนำไปปรุงในแกงนะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูของแกงเขียวหวานก็ดีนะคะ หรือว่าเอ่อจะเป็นแกงป่านะคะ สังเกตไหมคะว่าเราจะพบเมนูเหล่านี้มากมายนะคะ ที่เขาทำให้เราทาน เรานำไปทำทานดูนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ใครชอบชาก็นำไปทำเป็นชาได้นะคะ จันเจ้าบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะนำปลา อ่า มะเขือพวงมาจิ้มน้ำพริก หรือกระทั่งนำมาใส่ในน้ำพริกกะปิที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละค่ะ เมนูนี้ก็เด็ดใช่ไหมคะ สังเกตไหมคะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบนำไปโขลกแล้วบุบให้พอแตกแล้วไปใส่ในน้ำพริกกะปิ โอ้ยมันอร่อยสุดๆๆใช่ไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือลูกสดๆนะคะที่อยู่ในไร่เลยค่ะ โอ้โห เป็นมะเขือพวงออร์แกนิกเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จันเจ้าบอกเลยว่าจันเจ้าเนี่ยชอบทานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ อ่า รสชาติก็อาจจะไม่หวานไม่กลมกล่อม รสชาติฝาดๆเฟื่อนๆ แต่นี่ถือว่าทานเพื่อสุขภาพจริงๆ สายสุขภาพต้องไม่พลาดเรื่องของเจ้ามะเขือพวงเม็ดเล็กๆสีเขียวแบบนี้แล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ต้นมะเขือพวง อ่า นี่เลยนะคะ วันนี้จันเจ้านะคะ ก็พาทุกท่านมา อ่า ชมต้นมะเขือพวงด้วย พร้อมกับชวนทุกท่านนะคะ ให้ทานเมนูที่มีมะเขือพวงกันเยอะๆ และพร้อมกับสามารถที่จะนำมะเขือพวงไปทำชาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จันเจ้าจะมาแนะนำเรื่องของการทำชามะเขือพวงนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่างไรก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อๆไปกับข้อมูลและสาระดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนั่นเองค่ะ วันนี้จันเจ้าเล่าเรื่องสุขภาพไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวัน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ